แม่น้ำที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลกนี้หลายล้านปี และเป็นแม่น้ำแห่งวัฒนธรรมความเชื่อ และอยู่คู่กับวิถีชีวิตของผู้คนหลายประเทศ ที่ชาวจีนเรียกชื่อว่าแม่น้ำหลานชาง นี่คือแม่น้ำโขง ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากที่ราบสูงทิเบตในประเทศจีน ซึ่งเกิดจากการละลายของน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในโลก และไหลผ่านทิเบต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน ผ่านลงมาที่ประเทศพม่า เข้าสู่ประเทศลาว และเข้าสู่ประเทศไทยทางภาคเหนือ ผู้คนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงได้ใช้ชีวิต ในการจับปลา หรือหาสัตว์น้ำเพื่อดำรงชีวิต และแม่น้ำโขงยังเป็นแม่น้ำแห่งความเชื่อที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียมาอย่างยาวนาน โดยเป็นแม่น้ำที่มีทั้งด้านความเชื่อเรื่องของพญานาค และความเชื่อของสิ่งลี้ลับต่างๆมากมาย โลมาอิรวดีถือเป็นโลมาสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง และปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น แม่น้ำโขงจึงเป็นแม่น้ำที่นอกจากจะมีความเป็นมาอย่างยาวนาน แต่ยังเป็นแม่น้ำที่คงคู่วิถีชีวิตของผู้คนริมฝั่งน้ำ และในประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ได้รับประโยชน์จากแม่น้ำโขง และการไหลผ่านของแม่น้ำโขง ยังทำให้เกิดผลผลิตด้านเกษตรกรรม ปศุสัตว์ และประมงน้ำจืดด้วย ซึ่งทำให้สร้างรายได้ให้กับผู้คน ทั้งสองฝั่งไทยลาว และอีกอย่างหนึ่งยังเป็นแม่น้ำที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนา สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตอันเรียบง่าย และความสุขสงบของผู้คน ความเชื่อเรื่องพญานาคในแม่น้ำโขงก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่อยู่คู่กับแม่น้ำโขงมานาน ตั้งแต่แม่น้ำโขงถือกำเนิดมา ซึ่งไม่มีใครไม่รู้จักในเรื่องของพญานาค เพียงแต่ยังเป็นความเชื่อที่หลายคนยังพิสูจน์ แต่ก็ประจักษ์ให้เห็นแล้วว่าแม่น้ำโขงมีความสำคัญมากแค่ไหน